สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับมีรถเหล็กของจาด้านะ เป็น Just Truck นะครับ ออกมาจำหน่ายใหม่อยู่ในเซเว่นนะครับ ซึ่งซีรีส์นี้มี 6 แบบนะ นี่ปึ๊บก็มีเจ้าเชฟวี่คันนี้นะครับ สีส้มๆนี่นะ แล้วก็มีเจ้าจี๊ปนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เจออยู่นะครับ แต่ว่างบหมดก็เลยได้มาคันเดียวเนาะ แล้วก็มีเจ้าฟอร์ดนะครับฟอร์ด5ประตู มีเชฟวี่นะครับ4ประตูคันนี้เจ้ากระบะนะครับ แล้วก็เป็นนิสสัน ซึ่งเป็นที่เราจะรีวิวกันวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าเชฟตัวเก่าคันนี้ นะ ก็นี่ครับผม มาในรถสไตล์บิ๊กฟุตมาดูรถกันดีกว่า นี่นะครับก็คือเจ้าตัวรถนะของจาด้านะครับ โอ้โห สวยๆ ดูใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องเป็นพลาสติกนะครับ มีรายละเอียดอยู่ด้านในนะเนี่ย jadatoy.com นะครับMake in China นะ หารายละเอียดรถไม่เจอเลยนะครับ มันบังไปหมดเนาะ นี่ครับเจ้าอะไรเนี่ย Nissan Titan เนาะ ใต้ท้องนะครับก็จะมีนี่รายละเอียดนะครับ เหมือนพวกเพลาหน้าเห็นไหม นี่นะชุดเพลาหน้านะครับ มีเพลากลางวิ่งมาเห็นไหม มีพวก A-arm อะไรทั้งหลายนะครับ ให้รายละเอียดใต้ท้องมาดีพอสมควรนะครับ ตัวรถนะครับมาด้วยสีแดงนะ นี่ด้านหน้านะครับ มีโลโก้นิสสันอยู่ตรงกระจังหน้า นี่สีบอลเด่นเลย กันชนหน้าเป็นพลาสติกทำสีดำมา เป็นสไตล์ออฟโรดเลยนะครับ เป็นตะแกรงขึ้นสูงมาเลยนี่กันตรงกาดไฟหน้ามาให้ด้วยเห็นไหม โหดุมากนะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นลายๆเหมือนมีพวกอินเตอร์เนาะสำหรับรถเทอร์โบนะ มีสปอตไลท์แต่ไม่ได้แต้มสีมา ฝากระโปรงเรียบๆนะครับ ไม่ได้มีสกู๊ปหรือ hood ดักลมอะไรนะ กระจกเป็นพลาสติกใสนะครับ คันนี้พวงมาลัยซ้าย มีกระจกมองข้างเล็กๆนี่ตรงนี้ ให้ทั้งสองฝั่งนะครับ หลังคาเรียบๆไม่ได้มีสลูปกระบะก็เป็นกระบะตันตีปิดไปแล้ว นะ ด้านข้างนะครับ กระจกห้องโดยสารตรงคนขับไม่มีนะ มามีตรงห้องโดยสารหลังแทนนะครับ มีรายละเอียดมือเปิดประตู นี่มีลายคาดนะครับ สีดำกับสีเหลือง2เส้นนะ ตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าคาดยาวเป็นจุดสุดท้ายเลย แล้วก็มีตัวหนังสือนะครับ AEM นะน่าจะเป็นสำนักแต่งเขานะครับ มีกาบบันไดข้างนี่ทั้งสองฝั่งนะครับสไตล์ออฟโรดนะเอาไว้ปีนขึ้นนะครับเห็นไหม ส่วนล้อนะครับเท่มากนะ เป็นลายดาว5ก้านนะครับ สีโครเมียม ตัวยางก็เป็นยางจริงนะครับ สไตล์ออฟโรดหรือบิ๊กฟุตเลยนะ สวยๆนะครับ ด้านท้ายนี่มี ฝาท้ายมีมือเปิดประตู ไฟท้ายไม่ได้แต้มสีนะครับ แล้วก็มีคำว่าไททัน คลิปนี้นะครับก็เอารถเหล็กนะของ Jada นะครับ เป็นเจ้า Nissan Titan สีแดงนะครับ สไตล์ออฟโรดหรือบิ๊กฟุตเลยนะ สวยๆนะครับ คันละ 250 บาทนะครับ มีจำหน่ายในเซเว่นแล้ว ใครที่สนใจนะครับก็ ไปหาซื้อมาเล่นดูได้นะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ